สวัสดีครับคุณกิฟต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณกิฟต์เข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองครับผม
สวัสดีค่ะพี่เจ
สวัสดีครับคุณกิฟต์เคยมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังกันหรือยังเอ่ย
ยังค่ะพี่เจคาดกันประมาณ2 ครั้งค่ะ
คาดกันประมาณสองครั้ง
ไม่ได้เล่าสักที
จริงว่าทำไมอ่ะ
คือพอจะเล่าแล้วก็มีกิจจะต้องไปทำอะไรสักอย่างตลอดเลยค่ะติด
เอาเหรอ
กิจ งาน นู้นงานนี้ไปสัมมนาอะไรบ้างเลยค่ะก็เลยไม่ได้เล่าสักที
อ๋อไปนู่นนี่นั่นตลอดก็เลยไม่ได้เล่าสักทีอ่ะคราวนี้ได้เล่าแล้วนะฮะคุณกิฟต์อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กทมนี่เองนะฮะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณกิฟต์เองเลยหรือเปล่า
คือมันก็ไม่เชิงว่ากับตัวเองแต่ว่าก็คือใกล้ตัวเองมากที่สุดเลยค่ะ
ใกล้ตัวเองมากที่สุดเลยอ๋ออันนี้เกิดขึ้นที่จีนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะเรื่องราวเป็นมายังไงครับเล่ามาเลยดีกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณจะครบปีแล้วอะค่ะช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
ครับ
พอดีไปสัมมนาที่เมืองจีนค่ะไปกับ
อืม
มหาลัยแล้วไปเรียน ตอนเรียนโทอยู่ เสร็จแล้วก็ไปพักที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ มันเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างใหญ่มาก
อือหือ
มันมีประมาณ3-4 ตึกอะค่ะซึ่งแบบใหญ่ใหญ่โตมากๆแต่ว่า เพื่อนๆก็ไม่ได้นอนห้องเดียวกัน
อืม
ไม่แบบว่าไม่ได้นอนชั้นเดียวกันไม่ได้นอนแต่ว่านอนตึกเดียวกัน
ครับ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็อ่ะเพื่อนๆก็จะรู้พอรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์นิดนึงนิดหน่อยนะคะ
อือหืออือหือครับ
แล้วก็อ่ะแล้วก็เช็คอินเข้าห้องของแต่ละคนซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าคือข้างนอกอ่ะมันดูเหมือนใหม่โรงแรมแบบ ค่อนข้างจะไม่ได้เก่ามากแล้วก็ไม่ได้ใหม่มากแต่พอเราเดินเข้าไปในห้องอะค่ะมันจะค่อนข้างมีกลิ่นอับ
ครับ
อ่ะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม
เสร็จแล้วอ่ะแล้วก็เช็คอินอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไป ดื่มเบียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็คือหลังจากที่เราไปสัมมนามาเสร็จ อ่าเราก็เลยไปรวมตัวกันที่ห้องห้องหนึ่ง
อือหือ
ค่ะ ก็คือห้องห้องเนี้ยจะเป็นก็จะมีเพื่อนมานั่งกันประมาณ10 คนก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ครับผม
แล้วคราวเนี้ย เพื่อนผู้หญิงเขาก็ที่เขามีเซนส์เหมือนกัน แต่เขาจะมีเซนส์มากกว่าคือเขาจะเป็นคนที่เห็นแต่คือกิ๊บอาจจะไม่เห็น
ครับ
เขาก็บอกว่าเจ๊เจ๊ช่วยไปดูห้องหนูให้หน่อยหนูไม่กล้านอน
อืม
อ่ะก็เลยอ่ะไป ก็คือห้องห้องอีกห้องหนึ่งอ่ะจำไม่ได้แน่ๆว่ามันอยู่ชั้นไหนนะคะแต่ว่า
ครับผม
คือไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกัน
อือหือ
เสร็จแล้วพอกิ๊บเปิดประตูออกไปในห้องปุ๊บ มันมีลมแบบลม อับอะค่ะมันตีเข้าหน้าเลย
ปะทะมาเลยเหรอ
เราก็เอาแล้วใช่
อือฮึ
เราก็เอาแล้วเราก็ชอบฟังเรื่องผีอะเนาะ
ครับ
เราก็เอาแล้ว อ่ะโอเคเราก็เลยไม่เราก็ยังไม่พูดอะไร
อือฮึ
คือเหมือนน้องอ่ะน้องคนที่ไปด้วยกันอ่ะที่เขามีเซนส์อ่ะเขาก็เหมือนกับรอให้เราพูดอ่ะ
ครับ อือฮึ
ว่า เรารู้สึกยังไง
ครับ
ในห้องนะคะพี่เจถ้าเปิดประตูไปมันก็จะเจอโต๊ะทำงานก่อน นะคะ
ครับผม
ด้านซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็มีเตียงอยู่ด้านซ้าย
ครับ
แล้วก็จะมีหน้าต่างเป็นหน้าต่างยาวๆบานยาวๆ3บาน นะคะ แล้วกิ๊ฟก็บอกน้องว่า เจรู้สึกไม่ดีเลยอะกับไอ้หน้าต่าง3บานเนี่ย ไอ้น้องก็ทำหน้าเสีย
ครับ
ซึ่งต้องอธิบายให้พี่เจฟังก่อนว่าไอ้
อืม
หน้าต่าง3บานเนี่ย ถ้ามองออกไปอ่ะมันจะตรงกับสี่แยกพอดีเลย
เป็นเหมือนทาง
กึ่งกลางของสี่แยก
เป็นทางแพร่งที่ทะลุชนมาพอดีถูกต้องไหมครับ
ใช่คือตรงเป๊ะเลยค่ะพี่เจ
อะฮะ
ถ้าสมมติว่าลากเส้นมาเนี่ยคือใช่เลย
อื
แล้วดันว่าอีตึกข้างๆเนี่ยที่เรามองออกไป
มๆๆๆ
ซึ่งเป็นตึกที่ชนมุมของสี่แยกพอดีเนี่ย มันเป็นตึกร้าง
อา
มันก็ยิ่งแรงเข้าไปอีก
ครับ
ซึ่งอ่ะไม่ดีละใจไม่ดีละอ่ะโอเคก็เลยบอกว่า ฮัลโหล
ครับผม
ค่ะ ว่าใจไม่ดีละเจ๊ว่าอย่านอนเลยห้องเนี้ย
อือฮึ
หนูแค่อาบน้ำแล้วก็ เดี๋ยวไปนอนห้องเจ๊ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็คือสรุปว่าน้องเขาก็ไม่ได้นอน
อืม
พอเราลงมาที่ห้อง ที่นั่งกินกันนะคะ
ครับ
ก็ ก็เลยถามน้องเขาว่ารู้สึกเหมือนที่เจรู้สึกไหมเห็นน้องเขาเงียบไป
อา อะฮะ
เขาก็บอกว่า โหเจรู้สึกเหมือนหนูเลย
อืม
ซึ่งมันแปลกที่มันมารู้สึกตรงกันนะคะพี่เจ
ครับผม เป็นความรู้สึกว่ายังไง
มัน
มันไม่ปกติ
หนูก็อธิบายไม่ถูกใช่ใช่มันแบบเขาก็บอกว่าใช่ค่ะมันรู้สึกแบบ
ถูกไหมแบบนั้นเปล่าครับ อะฮะ
มันอยู่ไม่ได้แน่นอน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ค่ะ ก็เลยอ่ะเราก็กินกันเมาส์อะไรกันไปก็ไม่มีอะไร ก็คุยเล่นกันจนถึงประมาณตี 4
ครับ
อ่ะต่างคนต่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรีบ รีบขึ้นรถบัสแต่เช้าอ่ะ
อืม
ทุกคนก็ แยกย้ายกันไปนอน เสร็จอ่ะคือก็กลับไปที่ห้องรูมเมทก็นอนละ
ครับผม
ก็ไม่มีอะไรก็คือเป็นคนที่ว่าถ้าดื่มอะไรขนาดไหนนี่คือต้องอาบน้ำต้องไหว้พระก่อนนอน
อือฮึ
แล้วก็เอาพระเนี่ยที่อยู่ในกระเป๋าก็คือไม่ได้เอาพระออกมาก็คือเอาวางทั้งกระเป๋าไว้ที่หัวนอนเลย
ครับ ครับ
เสร็จอ่ะก็เช้ามาก็ไม่มีอะไร
อืม
เราระหว่างที่กำลัง แต่งตัว แต่งหน้ากันอยู่
ครับ
รูเมทก็พูดขึ้นมาว่า
ว่า
กิ๊ฟเมื่อคืนน่ะเราฝันไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
เขาถามว่าอ้าว แล้วฝันว่าอะไรล่ะ
ฝันอะไรอะ อืม
เออ เนี่ยมันมีผีเว้ย
หือ
ผี เออมีผีดำๆออกมาจากกำแพงแล้วก็จะมาบีบคอ
อืม
อ่ะเสร็จอ้าวแล้วยังไงต่อ
อืม
เราก็เลยเจอในฝันน่ะเราก็เลยเดินไปที่โต๊ะทำงานพี่เจคือโต๊ะทำงานมันจะตรงกับประตู
ครับ
นะคะคือทุกห้องอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
คือเข้ามาก็จะเจอโต๊ะทำงานเลย
เสร็จแล้ว ใช่ใช่คือทุกห้องจะเหมือนกัน
อืมๆ ครับผม
เสร็จแล้วเพื่อนก็บอกว่าในฝันก็คือรีบลุกขึ้นมาแล้วก็ไปหยิบพระ
อืม ครับ
ในกระเป๋าของเขาอ่ะมาวางไว้ที่หัวนอน
อืม ครับ
แต่ประเด็นคือมันเป็นพระสององค์พี่เจ
อืม
เป็นพระสององค์ วางไว้ข้างหมอนสองข้างเลย เสร็จแล้วเพื่อนบอกว่าผีมันก็เหมือนกับแบบกรี๊ดอ่ะแล้วก็ หายเข้าไปในกำแพง คือเหมือนแบบฟึบหายไปเลย
อะฮะ
เขาก็เลยเออหลับต่อได้
ครับ
เหมือนเขาก็ไม่ได้สะดุ้งอะไรขึ้นมา
อือฮึ
เสร็จแล้วระหว่างที่กิ๊บกำลังหาของในก็กำลังเม้าท์มอยเออเออน่ากลัวเนาะอะไรอย่างนี้
ครับ
ปรากฏว่าไงรู้ไหมพี่เจ
อะไรครับ
ในกระเป๋ากิ๊บอะ
อืม
มีพระสององค์
มีพระอยู่สององค์อยู่ในกระเป๋าของเราจริง
ใช่ค่ะพี่
ๆอา
ซึ่งของเพื่อนอะ มันมีแค่องค์เดียวค่ะพี่
ครับ
ซึ่งตอนก่อนมาจีนน่ะหนูก็จำไม่ได้ว่าหนูมีพระกี่องค์แต่ปกติหนูจะพกแค่องค์เดียว
ครับผม
แล้วหนูก็ยก พระสององค์ขึ้นมาแล้วก็บอก เฮ้ยแก ดูนี่สิ เพื่อนมาขนลุกหนูนี่ขนลุกแบบ พี่เจคิดออกไหมแบบเวลาคนมันขนลุกแบบสู้อ่ะ
อา
ก็เลยแบบว่าโอ้โหแบบ อันนี้คือแบบว่าสุดๆเลยอ่ะที่หนูเคยเจอมานะ
ครับผม
อันนี้คือพีคมากเลย
ถ้างั้นผมถามอย่างงี้ครับว่าตอนที่ เราเห็นพระสององค์ที่อยู่ในกระเป๋าเราเนี่ย เราเป็นคนเอามาหรือเปล่า
ค่ะ หนูว่าเป็นคนเอามาแต่ก็หนูว่าจำไม่ได้ว่า หนูว่าเอามากี่องค์พี่
อาๆๆๆพอดีพอไปความฝันดันตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็เลยนึกย้อนกลับไปว่าเฮ้ย ในฝันของเพื่อนน่ะมันมีพระสององค์ได้ไงทั้งๆที่เขาไม่รู้เลยว่างั้นเถอะ
ใช่พี่ ใช่ค่ะพี่แล้วประเด็นคือกระเป๋าเขาที่มีพระอ่ะ
อืม ครับ
มันอยู่ที่โต๊ะทำงานมันไม่ได้อยู่ที่หัวนอนซึ่งพระหนูว่าอยู่ที่หัวนอน
อืม คือกำลังสงสัยว่าทำไมถึงไปอยู่ตรงที่โต๊ะทำงานว่างั้นเถอะ
ไม่หมายถึงว่าเพื่อนหนูอะ
อา
ที่เขาเจอค่ะเขาเอาพระเขาอะไว้ในกระเป๋าเขาแล้วเขาเอาไว้ที่โต๊ะทำงานแต่ของกิ๊บอะเอาไว้ที่หัวนอนซึ่งใกล้กับเขา
ครับ จ้ะ อืม
หนูก็ว่าสงสัยหลวงพ่อจะมาช่วยเขาแหละ
อ๋อก็เลยรู้คิดว่าหลวงพ่อที่อยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยช่วยเขาอยู่เพราะว่าเขาเห็นพระสองอ่งค์แล้วไงต่อ
ใช ก็คือแค่นั้นเขาก็อึ้งกันไปแล้วก็แบบว่า
อืม
รีบเก็บของลงไปข้างล่างแล้วก็ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะๆ
ก็แค่เนี้ยค่ะพี่เจ
ไป เมืองอะไรกันมาครับไปเมืองอะไรมา
อุ๊ย <chuckles> หนูจำไม่ได้น่าจะเฉิงตูอะค่ะ
อ๋อ
คือต้องเล่า location ให้พี่เจฟังก่อนว่าคือ
จ้ะ
สี่แยกนั้นน่ะมันเป็นสี่แยกที่ค่อนข้างเปลี่ยวมาก
อืมๆ ครับ
แล้วทุกๆมุมของสี่แยกเนี่ยมันจะเป็นป่าสองมุมเป็นเหมือนสวนสาธารณะหรืออะไรสักอย่าง
อืม อืม ครับ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกรมทหารอะไรของเขาสักอย่างหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็มุมที่เป็นโรงแรมเนี่ยค่ะซึ่งด้านหน้าเป็นตึกร้าง
อืม ครับ
ค่ะพี่เจ
อืมอันเนี้ยเนี่ยผมเคยเจอนะผมเคยไป จริงๆในกรุงเทพก็มีตำแหน่งแบบนี้เยอะแถวแถวรัชดานะจะมีตึกที่ตั้งแต่แบบเราจะเห็นนะถ้าสมมติว่าเรามาจากอโศกเนาะมาจากอโศกข้ามมา
ค่ะพี่เจ ค่ะ
ตั้งแต่เยาฮันน่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรนะเยาฮันน่ะ ฟอร์จูน
<chuckles>
ตึกฟอร์จูนอ่ะตั้งแต่ฟอร์จูนมาจนถึงสถานทูตจีนอ่ะเส้นมันตรงมาตลอดเลยและมันมาโค้งนิดหนึ่ง
ค่ะพี่
ตรงแยก นึกออกไหมฮะตรงแถวๆสถานทูตจีน
ค่ะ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 
ถ้า มันมีหลายตึกมากที่เรามองออกไปเนี่ยจากตึกเนี่ยมองไปทางฟอร์จูนเนี่ย ถนนเนี่ยตรงเข้ามาที่ตึกเลยนะ
ค่ะ ใช่พี่เจหนูก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะเป็นจริงๆอะแบบเนี้ย
เออ เอออันนี้มันคืออารมณ์แบบของคำว่าแพร่งอะเนาะที่มันเกิดขึ้นอะเนาะ
อันนี้แบบ ใช่ ใช
เออ่ อันนี้สี่แยกด้วยนี่ไปสี่แพร่งเลยนะ
ใช่ <chuckles> ค่ะพี่
ถูกไหม เออเออเออจริงๆแล้วเนี่ยณจุดตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นทางเดินผมว่าตั้งแต่สมัยโบราณโบราณและเมื่อไหร่ที่มันมีถนนใหญ่มาตัดขนาดเนี้ยมันก็ต้องเป็นทางเดินตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเนาะยกเว้นเมืองที่มันเป็นเมืองใหม่ๆซึ่งการใช้คมนาคมหรือการเดินทางต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตลอดซึ่งในอีกมิติหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะเนาะเคยเห็นก็ไม่เคยเห็นอีมิติเนี่ยมันก็ยังใช้ชีวิตแบบปกติ
ใช่ค่ะ
พอมันใช้ชีวิตแบบปกติเนี่ย
ค่ะ
การเดินของเขาเนี่ยเขาก็เหมือนแบบว่าพอเข้ามาแล้ว จิตมัน spark กันพอมัน spark กันมันก็เลยทำให้เกิดการเห็นภาพอะไรแบบนั้น
ค่ะ
เออซึ่งเขาก็จริงๆเขาก็งงนะกับการที่เขาเห็นเรา
อืม
ในอีกมิติทับซ้อนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาตัวเราเราก็ยิ่งงงใหญ่ที่เราเห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็น
<laughs>
feel แบบนั้นนะเหมือนในยุคนั้นเขาก็เห็นผีคือเขาก็เห็น เราอ่ะอันนี้ผมเดานะ
ค่ะ ค่ะพี่เจ
<laughs> เรื่องเดานี่ยกให้ผมเลยผมชอบ เออไม่ผมจะไม่เรียกว่าครับ
แต่ พี่เจ คือพระที่หนูบอกอ่ะ
อืมอืมอืม
ที่หนูห้อยประจำอ่ะ
ครับ
คือแคล้วคลาดตลอดนะพี่เจหนูแบบว่าไม่ได้เจอจังๆเลย
อ่าเป็นพระอะไรบอกได้ไหม
คือท่านน่ะแบบคุ้มครอง เดี๋ยวนะหนูถึงไม่ไหนละหนูจะพกติดกระเป๋าไว้ตลอดเวลาเลย
อ่าฮะ
คือถ้าวันหลังมีอะไรยังไงเดี๋ยวหนูมีเรื่องเล่าอีกเยอะเลยพี่เจ
อ่าฮะอ่าฮะ พระอะไรบอกได้ไหม
หลวงพ่อสด
หลวงพ่อสด
หลวงพ่อสดค่ะพี่
หลวงพ่อสดใช่ไหมวัดอะไรครับ
ค่ะ เอ
จริงๆผมเคยได้ยินชื่อเยอะนะหลวงพ่อสดเนี่ย
เป็นรุ่นของ เดี๋ยวนะมันตัวเล็กอะพี่เจหนูมองไม่เห็นเป็นพระเหน็บเหน็บอะค่ะไม่ได้เป็นพระห้อย
อ๋อ อ่าก็คือเราก็เหน็บไว้ตรงคอเสื้อนั่นแหละว่างั้นเถอะ เหน็บไว้ในกระเป๋าบ้างอะไรอย่างนี้อ่างทองใช่ไหมแต่ไม่รู้วัดอะไรใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
อ่างทองค่ะพี่เจ แล้ว ใช่ แล้วคือวัดเนี้ยหนูไปประจำพี่เจ
<laughs> อืมอืมอืม
เพราะว่าหลวงปู่คือปู่หนูอะเป็นพระ
วัดหลวงพ่อสด จ้ะ
ที่บวชมาแบบตอนนี้ท่าน90กว่าแล้วอะเก้าจะร้อยแล้วอะ
อืม ครับ
ท่านให้มา
อืม
ท่านให้มาก็แบบว่าเออให้ลูกหลานแบบว่าเก็บติดตัวไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมวัดปากน้ำเหรอ
แล้วก็พอหลังจาก
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำเหรอ
มันจะมีอันนี้เป็นหลวงพ่อสดของอ่างทองแต่ว่าไปปลุกเสกที่วัดปากน้ำค่ะพี่เจ
อ่านี่มีคุณหกล่องนภานี่บอกมานะฮะคุณทัชก็บอกมา วัดปากน้ำวัดปากน้ำหลวงพ่อสด คือ
แต่พอค่ะ
พอเราพอเรา พอเราเอะใจเราไปหยิบดูว่าหลวงพ่อสดน่าจะช่วยแล้วนอกจากหลวงพ่อสดแล้วมีหลวงพ่ออะไรอีก เที่ยวไปที่บอกสอง
ที่ ที่เอาไปจริงๆก็มีก็คือหลวงพ่อสดสององค์ค่ะพี่เจ
หลวงพ่อสดทั้งสององค์เลย
เหมือนกันเลย
อ๋อ
ใช่
อืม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 
เพราะปกติคือพอดีว่ากิ๊บอะย้ายกลับมาจากระยองเมื่อก่อนทำงานอยู่ที่ระยอง
ครับ
ก็คือจะมีหลวงพ่อสดอะไว้ที่ห้องหนึ่งองค์แล้วก็ติดตัวทุกเหน็บเอาไว้อะ
อ่าฮะ อืม
หนึ่งองค์
ครับ
ค่ะพี่เจ
อืมไปตามหากันนะฮะหลวงพ่อสดสามารถกันผีได้นะฮะ <laughs> เออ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 เอาเผื่อเป็นความรู้บางคนอาจจะมีประสบการณ์เรื่องนี้กับหลวงพ่อสดก็ได้นะหลายๆคนน่ะใช่ไหมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางทีแบบเราก็ไม่รู้ว่า พระสามารถกันผีได้จริงๆหรือเปล่าด้วยความเป็นจริงนะแต่ถ้าสมมุติว่า ด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อถ้าคุณคิดว่ากันได้มันก็จะกันได้นะโอ้จริง
จริงค่ะพี่เจเพราะว่าหนูว่าศรัทธาท่านเพราะว่า
ๆครับ ครับ
หลวงปู่ของหนูอ่ะคุณปู่หนูอ่ะ
อืม ครับ
ท่านให้มา
อือหือ
แล้วแบบว่าท่านบอกว่าเนี่ยปลุกเสก อย่างแบบขลังมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ลูกหลานเก็บเอาไว้
ครับผม
ติดตัว
อ๋
ค่ะ
นั่นแหละดีแล้วดีแล้วดีแล้วถือว่ามีของดีติดตัวแล้วเนาะคุณกิฟต์เนาะ
ค่ะแล้วก็พอกลับมาจากจีนนะคะ
อ่ะ ครับ อ่ะเป็นไงต่อ
ก็เลยไปไหว้ท่านที่เป็นหลวงพ่อสดองค์ใหญ่มากที่อ่างทองค่ะพี่เจ
อืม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 
แล้วก็เลยไปเช่าหลวงพ่อสดที่ตรงนั้นอะเอามาให้เพื่อนที่เจอผีอะค่ะพี่
อ่า เอาไปให้เลยเออ
เขาน่าจะดวงตกหรืออะไรสักอย่างนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
และได้ถามเขาไหมว่าหลังจากที่ได้ไปแล้วเจออีกไหม
เขาก็บอกว่าเขาก็เลยแบบว่า วันนั้นน่ะปกติอะเขาจะเป็นคนที่ไหว้พระก่อนนอนแต่วันนั้นเขาเหนื่อยมาก
ครับ อืม อือหือ
เขาก็เลยหลับไปเลย
อ๋อ
ค่ะ
อืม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 
แต่เวลาที่ไปที่ไหนก็ตามอ่ะที่จะต้องแบบไหว้พระสวดมนต์ตลอด
ครับ อือหือ
ค่ะพี่
ครับผมอืมอันนี้ก็อาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่าเหนื่อยอะเนาะ
ค่ะ
อืมก็เลยลืมไหว้พระอ่ะโอเคยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณกิฟต์มากๆเลยนะ